โอ้โหใหญ่โตมโหฬารจริงๆอ่านี่เพื่อนๆครับวันนี้ผมได้กล่องเซอร์ไพรส์มาจากซุปเปอร์ฮีโร่ยอดฮิตระดับโลกครับ Marvel นั่นเองครับว้าว นี่เสือก็มาเวลเห็นไหมครับเฮ้ยอยากรู้จังว่ามันคืออะไรทำไมมากล่องใหญ่โตขนาดนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าส่งเป็นชุดไอรอนแมนมาให้ผมอะไรอย่างงี้ครับ น่าสนใจมากครับอยากรู้เลยครับว่ามันคืออะไรเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าครับกล่องสุดเซอร์ไพรส์จากมาเวลโอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่า Infinity
อ่ะก็บอกที่มาที่ไปมันก่อนแล้วกันนะครับก็คือมีอยู่วันนึงครับผมก็สไลด์โทรศัพท์เล่นครับปุ๊บอยู่ดีนิกฟิวรี่ครับ message มาหาบอกว่ามีของจะส่งให้ หยอกหยอกหยอกอันนี้ไม่ใช่นะกำกำคือทาง Marvel ที่เป็นลิขสิทธิ์แท้เลยครับเขาบอกว่ามีของจะส่งมาเซอร์ไพรส์ผมครับผมก็ยินยอมรับแต่โดยดีนะครับด้วยความเต็มใจดีใจภาคภูมิใจซะด้วยซ้ำนะครับเขาเลยส่งชิ้นนี้มาปูมปูใหญ่โตมโหฬารมากครับวันนี้เรามาแกะกล่องเซอร์ไพรส์มาเวลดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะมาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับที่ผมก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับยังไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับมาดูกันดูกันอ่ามาเรามาแกะกันวันนี้มีผู้ช่วยด้วยเริ่มตัวหน่อยสิ
น้องคือเจ้าจันทรานะคะ
นี่มามาดูกันเลยดีกว่าว่าทางมาเวลส่งอะไรมาให้ผมบ้างนี่คัตเตอร์ถอยข้างก่อน
อันตราย
ข้างๆอ่ามา โอเคพร้อมไหมครับมาเรามาดูกันครับว่ามีอะไรอยู่ข้างในครับมารึบ วุบ โอ้อะไรเนี่ยเห็นเห็นตาเห็นตามาเวลมาแล้วนี่ เห็นมาแล้วเริ่มเห็นมาแล้ว มาดูกันหนึ่งสองสามปุ๊บโอ้โห อะไรเนี่ยเฮ้ยมันเป็นอ๋อเป็นกล่องอีกรอบนึงโอ้อ้าว
อ๋อ เอายกออกยกออก
อึ๊บ อ่า ว้าวนี่โอ้คือมันเป็นกล่องใส่ในกล่องปาซี่ที่ที่เปิดมาก็เป็นกล่องอีกอันหนึ่งโอ้ยแจ๋วแล้วแบบกล่องรูปมาเวลหมดเลยดูดินี่มีซุปเปอร์ฮีโร่ครบเลย ปึ๊บปึ๊บรอบด้านเลยอ่าอันนี้คือคอนเซปต์ของเขานะครับนี่นี่ Marvel Find Your Power ครับอ่าเฮ้ยนี่น้องรู้จักใครมันรู้จักทุกคนเลยปะเนี่ย
ทุกคนค่ะ
ไหนไหนใครมั่งน้องแนะนำหน่อยดิ
นี่นาตาชา นี่กัปตันอเมริกา นี่ไอรอนแมน นี้สไปเดอร์แมน นี้แบ็ค แบล็คแพนเตอร์ แล้วก็นี้กัปตันมาเวล
โอ้โห สุดยอดเยี่ยมมาเราช่วยเปิดดีกว่าลูกพร้อมกันครับ slow motion นะช้าๆนะโอเคไหมมาหนึ่งสองสาม
Slow motion
ช้าช้าดิช้าช้าเร็วเกินทำไมค่อยๆช้าหนึ่งสองสาม
ว้า
ว้า
ของเล่นนี่
โอ้อ่ะนี่อันนี้เราดูตรงนี้ก่อนนะครับมาเขาคงจะมีแบบประกาศมั้งว่าคืออะไรอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก่อนนะครับนี่ Marvel Find Your Power ครับ The Walt Disney ประเทศไทยร่วมกับ Central ออนไลน์ห้างสรรพสินค้า Central Department Store และห้างสรรพสินค้า Robinson Department Store ยกขบวนสินค้าลิขสิทธิ์ Marvel จากแบรนด์พันธมิตรชั้นนำมากมายอาทิของเล่นจาก Hasbro และ Lego ตุ๊กตาจาก Cartoon Character กระเป๋าเป้จาก Kid and Teen รองเท้าเด็กจาก Show Group International เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายจาก โฟร์ พี เอส โอ้โหแบบมาทุกอย่างเลยนะในแคมเปญ Marvel Find Your Power ตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมถึง
ขอเปิดแล้ว
ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นี้รีบไปช็อปกันด่วนที่เซ็นทรัลแอปปุ๊บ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 เป็นลิงก์นะครับเดี๋ยวผมให้ไว้ใต้วิดีโอนะและแผนกของเล่นเด็กห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลดีพาร์ตเมนต์สโตร์และโรบินสันโอ้ ก็พูดง่ายก็คือเขาลดราคาอยู่นั่นเองตอนนี้นะครับสินค้าของ Marvel ทั้งหมดเลยนะครับสุดยอดเลยว้าวก็ตามห้างที่เราไปซื้อได้นะครับเยี่ยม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 วู้
โอ้เดี๋ยวเสื้อเสื้อตัวเองนี้อันนี้เขาไม่ได้ส่งมาให้ใช่ปะ
เดี๋ยวดูสิ ดูได้บ้าง ไม่ใช่ดิแต่เรารู้ว่าเป็นของ Marvel อ่ะแล้วเราเป็นสาวก
เป็นเป็น
Marvel อยู่แล้วไงเราก็พร้อมครับให้มันเข้ากันมาอันดับแรกเราหยิบออกมาดูทีละชิ้นก่อนเลยนะอันนี้เป็น
คือมีเสื้ออยู่แล้ว
Black Widow นะครับมาต่อไปตัวอะไร
เอาไอรอนแมน
อันนี้นะปึ๊บนี่หูย ไอรอนแมนอันนี้มันมีเป็นหุ่นแบบเป็นตัวเรียกว่าอะไรเป็นตัวที่หุ่นยนต์ตัวใหญ่ๆนะมานี่นี่ใครเนี่ย
ใครอะ
นี่ใครเนี่ย
พอ
ทอเหรอทำไมรู้ได้ไงว่าเป็นทอเนี่ยต้องดูจากไหนเนี่ย
จากเสื้อเขา
โอ้ดูจากเชือกก็รู้แล้วว่าเป็นทอต่อไปเป็นอะไรอีก โอ้เป็นเป็นเหมือนปืนยิงน่าจะยิงได้จริงเลยเนี่ยโอ้เจ๋วเจ๋วเจ๋วถูกใจน้องเจ้าจันแน่นอนอันนี้เห็นดูที่นี่ที่ใส่แขนนะแล้วก็เป็นยิงจิ้วจิ้วได้อุ้ยแล้วก็มีอะไรอีก
เสื้อกระเป๋ารองเท้า
นี่ โอ้กระเป๋าครับอื
เฮ้ยกระเป๋า อื
ม
ม
ใส่ไปโรงเรียนได้เลยเนี่ย
อ่าเฮ้ยน้องทั้งหมดมีกี่ชิ้นทั้งหมดนะนับ
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าพอดีห้าชิ้นค่ะ
อ้าวห้าชิ้นพอดี เข้าคอนเซปต์ช่องเรานี่ถ้างั้นวิดีโอนี้ขอเปลี่ยนเป็น
ห้าห้าห้า infinity
ห้าโอ้โหไม่ใช่ดิก็เป็นห้าของสุดเฟี้ยวจากมาเวลอ๋อ
เย่ด้วยลูกเย่ด้วย
เขาตื่นเต้นเดี๋ยวว้าว โอเค ชิ้นแรกเราเปิดอะไรก่อนดี
ขอเปิดหน้าตาชา
จัดไปโอเคครับชิ้นแรกเราดูกันครับนาตาชาเรามาดูครับ Black Widow ครับเรามาดูกันว่าเป็นไง นี่นะครับเอาดูรอบๆตัวก่อนนี่เป็นเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะไฟไฟเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเออนะแล้วก็ดูด้านหลังนี่ว้าวอ๋อมันเหมือนโมเดลไหมเนี่ยเป็นตั้งโชว์ใช่ไหมอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ figure เหรอโมเดลเออไม่รู้สักอย่าง <laughs> เราไม่ค่อยมีความรู้เรื่องของเล่นพวกนี้เท่าไหร่นะมาเรามาแกะดูกันดีกว่านะครับโอ้แค่แกะแกะยากเลยอ่ะคือเขาแบบแพ็คมาดีมาก นี่ดู อ่าโอ้มันก็ต้องเป็นแบบตัวต่อประกอบอะไรอย่างเงี้ยนะอ่า
Three hours later.
อ่ะโอเคนี่ของทั้งหมดก็จะเป็นอย่างนี้นะถ้างั้นตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมาต่อประกอบกันนี่อันนี้คือรูปสำเร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะ อ่านี่คือที่สำเร็จแล้วนะครับถ้าจะสามารถเลือกมือเลือกอาวุธได้ตามใจชอบนี่ตรงนี้สังเกตตรงนี้นี่เห็นไหมอันนี้เขาถือเป็นเคียวใช่ไหมเราจะเปลี่ยนเป็นปืนเป็นอะไรก็ได้ฮะแล้วก็ติดไฟติดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวตรงนี้ต้องใช้เวลาสักนิดนึงมาเดี๋ยวเราลองมาต่อกันสำเร็จดูเดี๋ยวมาดูตอนออกมาแล้วกันครับว่าออกมาเป็นยังไงนะครับ
ถ้าปืน เอาได้แบบนี้
จะตั้งทำแบบก็ได้
งั้นเราก็ต้องถอดมือเพื่อใส่ เรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ครับหลังจากที่สองพ่อลูกช่วยกันต่อก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับนี่มันจะเป็นแบบหุ่นโชว์ตัวนาตาชานะครับแล้วก็ Black Widow Black Widow อะไรครับอ่าแล้วมันก็จะมีแบบเนี่ยอาวุธเปลี่ยนได้หลายอย่างนะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นไฟที่มือก็เปลี่ยนได้หลายอย่างนะครับซึ่งนี้น้องก็จันนี่ครับความ create ของเด็กครับตัวนี้เป็นสิ่งที่เราคิดไม่ได้ครับเห็นไหมจริงๆไอ้พวกสีส้มเนี่ยมันคือแบบเหมือนแรงระเบิดแบบนาตาชากระโดดหนีระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนี่หรอไหมแต่ด้วยความ create ของเด็กครับดูเอาพวกอาวุธพวกอะไรมาติดติดติดตรงนี้เลยเออก็สวยไปอีกแบบนะครับอ่าก่อนนี้นะครับก็เป็น Black Widow ของเรานะครับนี่ไงก็เป็นแบบหุ่นตั้งโชว์สวยงามนะที่เขาเรียกกัน figure figure อะไรนี่ใช่ไหมน่าจะเป็นประมาณนี้นะอ๋อแล้วลืมบอกไปครับนี่ครับดูนี่ครับของ Hasbro เลยนะครับ Hasbro ของแท้แน่นอนเลยนี่โอ้โห ซึ่งตรงนี้นะครับตัวแขนขาของนาตาชาเราสามารถหมุนได้หมดเลยทุกอย่างหมุนได้หมดเลยไม่ต้องแค่แขนขาตรงนี้แค่ตรงแกนข้างหลังเรียกหมุนได้หมดเลยอาจจะไปที่แกนก่อนก็ได้นะนี่เราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ อ่าแล้วก็หมุนซ้ายขวาอย่างนี้ ได้แล้วก็ตัวที่จับนาตาชาเนี่ยก็สามารถพลิกขึ้นลงได้พลิกขึ้นลงหรือว่าหมุนซ้ายขวาได้เหมือนกันแล้วก็นี่ที่บอกที่แขนขาหัวหัวหมุนได้เห็นไหมแขนนี่ ขึ้นลงเห็นนะหมุนได้มันมีสองท่อนนะที่ไหลกับที่ข้อพับนะสองท่อนหมุนได้หมุนได้หมุนได้หมดเลยมือมือหมุนได้ เท้าเหมือนกันเท้ากับขาก็สองท่อนเหมือนกันขาเท้า อ่าเห็นนะหมุนหมุน อ่าหุบอ่าคือมันค่อนข้างฟรีอ่ะมันจะแตกต่างกับของเล่นที่ราคาถูกก็ตรงนี้แหละถ้าเป็นของราคาถูกอาจจะแบบแค่ท่อนเดียวแขนขาอย่างละท่อนขึ้นลงขึ้นลงตรงๆอันนี้คือแบบฟรีมากเราสามารถจัดท่าได้เยอะมากเลยอย่างเงี้ยรวมๆแล้วน่าจะได้เป็นร้อยๆท่าเลยนะที่คิดที่แบบคิดออกมาได้อ่ะแต่แขนขึ้นขาลงเฉียงกันนั่งสมาธิเนี่ยอ่ะ อ่ะ นะ เห็นไหมนั่งสมาธิก็ได้ได้หมดเลยนะแต่เอาจริงนะนี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่ผมได้มีของเล่นแบบประมาณเนี้ยแบบ figure แบบเท่ๆอย่างเงี้ยเออไม่เคยมีเหมือนกันอ่าเพราะปกติเมียไม่ค่อยให้ซื้อเท่าไหร่ของพวกนี้ ใช่ไหมจ๊ะ ทำเงียบทำเงียบ สุดยอดครับซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดเป็นเพื่อนอยากได้บ้างนะครับก็ที่ลิงก์ใต้วิดีโอของผมเลยที่เขาแนบมาในการให้นั่นแหละครับมีทุกอย่างเลยมีหลายตัวเลยนะครับไม่ได้มีแค่ Black Widow ตัวเดียวนะจ๊ะชอบตัวไหนเข้าไปเลือกซื้อกันได้นะอ่า นี่แค่ชิ้นแรกก็เฟี้ยวขนาดนี้แล้วฮะไปเดี๋ยวจะไปดูชิ้นที่สองกันดีกว่าเนาะ
จ๊ะเอ๋
เอ๊ะนึกว่าหายไปไหน
นี่นะคะหุ่นยนต์ตัวที่สองที่น้องเลือกมาเลยนะคะ
วู้เป็นตัวไอรอนแมนนะนี่ตัวนี้ตามชื่อเนี่ย เม็กสไตนี่เหรอน่าจะเป็นชื่อนี้มั้งครับอ่าผมไม่แน่ใจไม่ได้แบบเป็นประเทศขนาดนั้นไม่รู้นะครับแต่มันก็คือเป็นหุ่นยนต์ที่น่าจะเอาตัวที่เป็นหุ่นยนต์ไอรอนแมนธรรมดาของเราเนี่ยใส่เข้าไปในนี้ได้อ่า ใช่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 นี่มีรูปบอกนี่อยู่อ่ะเราอีกเมื่อหันที่ไม่ดูรูปดูอ่านี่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 ตรงนี้อ่าใช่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 ด้านหลังมีไหมอ่าโอเคมาอันนี้ก็เช่นกันครับเป็นของ Hasbro เช่นกันอ่าสุดยอดมาโอเคเรามาแกะดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างมาอันดับแรกเรามาดูก่อนนะครับในหนึ่งกล่องนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะครับแกะยังไงเนี่ยเวลาพวกของเล่นตามห้างเงี้ยแกะยากนะมันจะแบบเอ้ยเราไม่รู้คุณจะต้องแกะเริ่มจากตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะเออกับกล่องมันสวยไม่อยากให้กล่องมันพังอะไรอย่างเงี้ยอ๋อนี่อันนี้เปิดอย่างนี้ได้เลยนะฮะนี่อ่า อ่านี่ตัวแรกได้แล้วอ่ะโครงหุ่นไปก่อนน้อง อ่าแล้วก็ตัวไอรอนแมนนะก็จะเป็นอ๋ออันนี้จะเป็นเท้าอ่าเป็นเท้านะโอเคอ่านี่ในหนึ่งกล่องมีอย่างนี้นะครับมีไอรอนแมนตัวหุ่นยนต์แล้วก็มีเท้าแค่นี้เองนะก็ที่เขาว่าก็ใส่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนเราดูที่ตัวเฉพาะตัวดีกว่านะอึ๊บอึ๊บอ่ะ นี่อ่ามันก็จะขยับได้ ขยับแขนขาได้ขึ้นลงนี่สองท่อนนะหัวขยับได้ขาก็ขยับได้สองท่อนเหมือนกันอ่าขยับได้สองท่อน โอเคมีหมุนได้ด้วยอ๋อเยี่ยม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 นี่ก็หมุนได้โอเคมาเรามาลองใส่ดูกันใส่ลงไปแล้วมันจะเป็นยังไงปุ๊บยนจุ๊บอ่าลองใส่ปิดดูกันดิ อ๋อต้องเอามือออกอ่าเวลาปิดต้องเอามือออกนี่ ปิ้งอ๋อปิดก่อนแล้วเราก็เอาขา ใส่ไปอืม ล็อกให้อยู่อ๋อโอเคใช้ขาเหมือนเป็นที่ปิดนะที่ปิดล็อกอะไรอย่างเงี้ยอ่าโอเคอ่านี่มันประกอบเสร็จแล้วมันก็จะดูเหมือนตัวข้างในเลยเห็นไหมอ่า แล้วก็ตรงนี้แขนก็จะขยับได้ปกตินี่ขึ้นลงซ้ายขวานี่มือหมุนได้นะ มือหมุนได้นี่อ่าตัวนี้ก็จะเล่นยังไงก็ได้จะเล่นเป็นใสนี้หรือว่าจะถอดออกมาเล่นเป็นตัวเล่นแบบเปล่าๆก็ได้นะก็เป็นอีกหนึ่งของเล่นที่แบบว่าเป็นหมวดหมวดแบบตั้งโชว์นะนะส่วนมากนะแต่ว่าอันนี้มันก็มีเพิ่มลูกเล่นสามารถเล่นได้เปิดปิดหุ่นใส่อะไรอย่างนี้เนาะไหนลองดูที่ถ้าเราเปิดเอาไอรอนแมนออกมาเป็นไงมั่ง ปุ๊บอ่านี่เห็นไหมเราเปิดไอรอนแมนก็ออกมาได้เลยนี่สุดยอดก็ตั้งโชว์ได้นี่ไม่ต้องมีฐานไปเลยเออเป็นโชว์สองตัวได้เลยนี่นะสำหรับแบบนักสะสมนี่เหมาะสมมากๆเลยนะครับตัวนี้เยี่ยมปู้สุดยอด
ตั้งได้เป็นสองตัว
โอเคเราไปชิ้นต่อไปดีกว่าเนาะ ไหนครับ อ๋อบินใช่ไหมอ่าอันนี้คือตัวที่สามของเราครับเป็นตุ๊กตา
ท่อ
ทอใช่แล้วซึ่งอันนี้จริงๆมันมันดูไม่ค่อยออกมันเป็นทอมันเป็นภาคไหนยังไงนะเดี๋ยวก่อน
อ้าวก็ที่เปลี่ยนเป็น
ทอ
ขวานนี่ไง
อ๋อภาคที่ว่าแบบก็เซอร์ๆหน่อยใช่ไหม
ผมสั้น
อ่า
อ๋อแต่ตอนนี้ตายังไม่เสียตายังไม่ได้นั่นใช่ไหมอ๋อได้ตาคืนมาแล้วอ๋อนี่นี่นี่ใช่ใช่นี่มีรอยแผลเป็นอยู่ก็แสดงว่าอ่าถ้าเพื่อนๆดูนะ
อืม
<laughs> ในหนังก็คือมันเขาเสียตาไปแล้วเขาได้ตามาใหม่ได้จากไหนลืมนะสักอย่างไม่รู้
ที่แรคคูนนั่นให้อ่ะนะคะ
เออ สักอย่างอะไรเออที่ไปเอาจากไหนมาเนี่ยคือตอนนี้แสดงว่าได้ตากลับมาแล้วนะแล้วก็เป็นสตอมเบเกอร์นะไม่ใช่ยูเนียตอนนี้อ่าโอเคก็เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งของทอนะชอบไหม
คนหล่อเหมือนป้าป๋า
ฮะหล่อเหมือนป้าป๋า เหมือนไหม เห็นไหม
เหมือน
เนาะยิ่งคิดทำบทตัวจริงที่เล่นหนังนี่ยิ่งเหมือนป้าป๋าเลยใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ใช่บอกว่าใช่เอา
ไม่ การ์ตูนเหมือนมากกว่าหนัง
เอาเหรอไม่ตูเหมือนป้าป๋าอ่ะก็เป็นตุ๊กตากอดเล่นๆอันนี้ไม่ได้มีเล่นอะไรเป็นพิเศษนะเป็นตุ๊กตาตัวนิ่มๆกอดๆเป็นตุ๊กตาผ้านะครับอ่ะน้องก็ไปนอนก่อนเลยคืนนี้นะโอเคไหม
ไม่อาจจะกอดพี่เอลซ่า
อ๋อจะเอาพี่เอลซ่าใช่ไหมอ่าธรรมดาเด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงจะชอบพี่เอลซ่านะโอเคอันนี้ตัวที่สามครับไปเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า
ให้ป้าป๋ากอด ให้ป้าป๋ากอดทอเพราะว่าคนหล่อเหมือนกัน
อ๋อให้ปลากอทอพัดลมเหมือนกันโอเคได้โอเคนี่ครับชิ้นที่สามเราไปดูชิ้นต่อไปชิ้นที่สี่กันดีกว่าครับ
จ้าเอ๋
จ้าเอ๋ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเวนอมครับนี่เรารู้จักไหมน้องเคยดูไหมตัวนี้เป็นเหมือนสไปเดอร์แมนคล้ายๆสไปเดอร์แมนเป็นตัวร้ายหน่อยเวนอม ไม่เคยดูใช่ไหมเออโอเค อ่ะก็เป็นเป้สะพายหลังของเวนอมนะครับกับสไปเดอร์แมนด้วยมีสองเลยมาสวยนะถือว่าสวยนะลายแบบดู
อืม
art art ดู street street ดีนะครับ
แต่ว่าก็จะแบบผู้ชาย
ใช่แต่จริงๆใช้ระบบสมัยนี้ของผู้ชายผู้หญิงนะถ้าผู้หญิงใส่อย่างนี้ก็ดูแบบแบบลุยๆแมนๆหน่อยนะอ่ะเรามาดูช่องข้างในกันมีอะไรบ้างกระเป๋านี่อุ้ยใส่โน้ตบุ๊กได้เลยในขณะนี้สบายเลย
อืม
นี่โว้กว้างอยู่ ใส่โน้ตบุ๊กได้มีสองชั้นข้างในตรงนี้นะครับแล้วก็
กระเป๋าธรรมดาทั่วไปก็มีแบบนี้หมดแต่ว่าเราไม่เคยมีแบบนี้
โอ้ โหข้างใน
ก็เป็นผ้าลายเดียวกัน
ผ้าก็เป็นผ้าเป็นลายเหมือนกันใช่สวยแล้วก็นิ่มนี่ ตรงนี้ถือว่านิ่มนะสบายสบายหลังได้
เขาเรียกว่าที่ซับ
เออนี่
ที่ซับเหงื่อ
นี่นิ่มทั้งคู่เลยโอเคเนาะเดี๋ยวลองสะพายดูกันดีกว่าโอ้โหแล้วป้าป๋าเสื้อก็ลายนี่ก็ลาย
บ่ารอง
นี่แบบสารวกมาเวลชัดๆเลยลายลายลายพร้อยไปหมดเลยปึ๊บ
โอ้ยแน่นเลย
นี่อ่า
อ่ะหมุนหมุนหมุน
ใส่คอม
อ่า
อ่ะหมุนหมุน
เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวกันนี่นะเท่ป่ะใส่อยู่หลังเท่ไหม
อ่ะ
เท่ไหม
อ่ะคุยกับเขาเหรอ
เท่ค่ะ
อ่ะอยู่หลังเท่ไหม
อ่ะเท่
เท่ค่ะ
นะเท่นะเออเออมันอาจจะกลืนกับเสื้อไปนิดนึงนะก็ได้อยู่นี่
อ่ะ อ่ะ
อ่าสมมติว่าโอ้โอ้ยังเท่ครับพอมีกระเป๋าแล้วดูเท่ขึ้นมา สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเราก็จะลองสะพายดูมั่งสิเป็นไงมั่ง ถ้าแบบเด็กตัวเล็กๆอย่างนี้สะพายอ่ะ
ต้องเด็กตัวเล็กนี่แหละเออ
อ่ะมันขึ้นมายืนข้างบนอึ๊บอ่ะ
ไม่เห็นจะเหมาะกับเสื้อเลยเสื้อน้องไม่ค่อยลาย
ปึ๊บปึ๊บหันหลังให้ดูจิฟิงอ่า เท่นะฮะไหนหันหันหน้าไปทำหน้าเท่ๆดูดิ หันตัวไปอ๋อ อย่างเฟี้ยว ชอบไหมชอบไหมอันนี้เอาไปโรงเรียนไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอมันเป็นเป็นผู้ชายไปใช่ไหม
ของน้องมีลายอะไร
อ่า
เอลซ่า
เย่ถ้างั้นอันนี้ให้ป้าป๋าเลยเขาป้าป๋าชอบเอามาเอามาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
เออ
ของป้าป๋าโอเค
เอาใส่คอมก็ได้เวลาจะไปปัตตานีอีกรอบ
อ๋อโอเคได้อ่ะโอเคนะครับชิ้นที่สี่เป็นกระเป๋านะครับมันก็ไม่ได้เล่นอะไรอันนี้เป็นของใช้นะเอาไปใช้งานได้จริงๆนะครับต่อไปดีกว่าชิ้นสุดท้ายเนาะชิ้นที่เราว่าเฟี้ยวที่สุดเนาะเราเก็บไว้หลังสุดเนาะ
อืมเอมอันนี้เอากระเป๋าน้องเล่นดีกว่ากระเป๋าเล่นไว้สำหรับใส่ของเล่นเล่น
อ๋อโอเคได้ครับไปเราดูชิ้นสุดท้ายกันครับ
เออ
มานี่ครับชิ้นสุดท้ายครับ <laughs> คือต้องบอกว่ามันเป็นการจับมือกันนะครับระหว่างอ่า Marvel Hasbro และเป็น Nerf ครับอ่าถ้า Nerf นี่ก็คือไอ้พวกปืนที่เป็นกระสุนพลาสติกยิงๆอ่ะอย่างนั้นอ่าอันนี้เขาจับมือกันก็เลยได้มาเป็นตัวแบบอะไรอ่ะข้อมือของไอรอนแมนที่สามารถยิงออกมาเป็นปืนลูกกระสุนพลาสติกเหมือน Nerf ได้เหมือนปืน Nerf ได้นะสุดยอดเลยใช่มาเรามาแกะดูกันดีกว่านะครับ เออถูกใจเด็กเลยน้องอยากเล่นใช่ไหมอันนี้มา ตรงนี้จริงๆนะเขาบอกว่าห้าขวบขึ้นไปนะถึงจะเล่นได้น้องห้าขวบยัง
ห้าขวบ
อู้ห้าขวบพอดีเล่นได้แล้วเย่
ห้าขวบ เกินมาหนึ่งเดือน
อ่ะน้องศึกษาวิธีการเล่นก่อนนะระหว่างนี้ดูซิว่าต้องเล่นยังไงมานี่ครับเราแกะมาหนึ่งกล่องจะมีดังนี้นะครับเป็นตัวที่ใส่ข้อมือเรามีกระสุนสามอันแล้วก็ อะไรอ่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้อะไรไม่รู้จะเสียบเข้าไปเนี่ยแหละอ่าเดี๋ยวดูนะอ๋อเป็นนั่นเป็นที่จับเรานี่เราคว่ำตรงนี้แล้วก็เสียบเข้าไปอ่ะลองเสียบเข้ามาเลย เสียบเข้าไปอย่างนี้สิ อ่าอย่างนี้แล้วเวลาเราก็จับอย่างนี้นี่ใส่ใส่เข้าที่มือจับอย่างนี้แล้วก็ยิงอ่าแต่ว่าวิธีการที่จะเปิดเล่นยังไงเนี่ยอันดับแรกบอกว่าให้เราดึง
อืม
อ๋อดึงมันจะเปิดขึ้นอย่างนี้แล้วก็ใส่เข้ามาลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในด้านหัวด้านหางอันนี้คือด้านหัวที่ยิงออกไปอันนี้คือตูดที่ใส่เข้าอ่าใส่ตูดเข้าไป ชึบอ่า โอเคแล้วเวลายิงนี่เขากดปุ่มด้านข้างนี้ ด้านข้างนี้เพื่อยิงเดี๋ยวลอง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 ยิงดีก่อนก็ได้อะลองดู กดยิงนี่ วู้
โอ้
วู้วู้แรงใช้ได้นะ
ไป ไหน
อ่ะนี่จะสอนน้องก่อนเรายิงนี่ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้อ่าโอเคแต่ก่อนยิงก็ต้องดึงก่อน ชึบอ่าโอเคอ่ามาเรามาทดลองดูกันว่าน้องจันจะแม่นแค่ไหนนี่เราตั้งเป้าไว้ให้น้องจันยิงอ่ะน้องจันดูดิยิงเข้าไหมอุ้ยอุ้ยไม่โดนเอาไหมถึงสุดเออมันต้องดังแกร็บ อุ้ยไม่แม่นเอาใหม่เราต้องเล็งก่อนนี่เราลองน้องเล็งเราต้องเหลือบตาข้างหนึ่งแล้วก็เล็งให้ดูให้ตรงแล้วก็ยิงไปอย่างนี้เออดึงใหม่ดึงดังแกร็บ
มาดึงใหม่ โอ
อุ้ยเกือบนิดเดีย้ว อู้ไม่ได้แล้วป่าขอลองมั่งอยากรู้ว่ามันมันยากหรือว่าไงอ๋อเออใช่ลืมบอกไปตรงนี้สีเหลืองนี้มันมีทั้งสองด้านเราสามารถกดได้สองด้านเลยเผื่อบางคนใช้มือซ้ายมือขวาไงเราสามารถกดได้ทั้งสองด้านนะอ่าอย่างนี้เราถนัดขวาเราก็จะกดด้านนี้อ่ะมาดูความแม่นของป้าป๋ามั่ง นะ อุ้ยเบี้ยวซ้ายนิดนึงทำไมมันเบี้ยวได้ไงหลบหลบหลบ อุ้ยถบเข้ามาค่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆ โอ้ยสูงไปอีกแล้ว
ป๊าป๋าก็ยังไม่ใช่โดน
ใกล้เคียงใกล้เคียงเฉียวเฉียวไปเฉียวมา
น้องขอมั่ง
ขอรอบหนึ่งรอบหนึ่งคราวนี้เปล่าว่าโดนแน่นอน นี่ไงอ้าว
อืม
โดนแต่ไม่ล้มอ่าเห็นไหม
มันโดนแล้วล้มเหรอ
เอออ่าแต่ไงก็ถือว่าได้โอเคหลักการยิงคล้ายๆปืนทั่วไปก็คือเราก็ต้องเราจะเราต้องรู้อะว่าปืนเป็นยังไงคือเนี่ยคือจริงๆการเล็งปืนเหมือนกันหมดเลยนะสมมติว่าเรามองเห็นเป้าอยู่ตรงหน้าอย่างเงี้ยปุ๊บถ้าเราเล็งตรงเป้าอย่างเงี้ยบางทีมันจะชอบยิงแบบโดนอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะวิธีทำคือเราต้องทดเองถ้าเรารู้ว่าเราเล็งตรงก็เราจะไปอย่างนี้เราก็ต้องเล็งเฉียงลงมาเนี่ยเหมือนเรายิงปุ๊บเราเฉียงขึ้นกับทางซ้ายใช่ไหมเราก็ต้องทดมาลงมาล่างกับขวาเพื่อให้ตรงไงแล้วเราเล็งควรต้องเล็งลงมาอย่างนี้ อ่าพอยิงปุ๊บมันจะตรงอ่าจริงๆนี่เป็นหลักการยิงปืนเลยอันนี้ก็เช่นกันอย่างเมื่อกี้ผมก็เล็งประมาณเนี้ยเล็งแบบทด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 อ่ะจนมันตรงนะเอาไปลองเล่นกันดูอันนี้เล่นขำๆอืมอ่านี่ครับนี่ก็คือห้าของสุดเฟี้ยวที่ผมได้มาจาก Marvel ลิขสิทธิ์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถ้าสนใจแคมเปญนี้ครับ Marvel Find Your Power นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้วิดีโอของผมเลยนะครับหลักๆแล้วพูดง่ายก็คือสินค้าลดราคานั่นเองนะครับและสินค้าทุกอันเป็นของแท้ลิขสิทธิ์หมดเลยครับจะเป็นของ Hasbro ของอะไรก็ตามจริงๆมันมีมากกว่านี้อีกนะครับแต่ที่ผมได้มาเท่านี้อย่างที่ผมอ่านให้ฟังในการ์ดอาจจะมีรองเท้ามีเครื่องใช้อื่นๆบ้างที่ไม่ใช่ของเล่นก็มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับยังไงก็ลิงก์ใต้วิดีโอของผมลองเข้าไปดูนะครับสนใจอะไรก็รีบซื้อนะครับอย่าลืมนะครับแคมเปญนี้เริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมเราเริ่มไปแล้วนะครับแล้วหมดเขตวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับอยากได้ของดีของแท้ในราคาที่จับต้องได้ก็รีบซื้อนะครับช่วงนี้ลิงก์ใต้วิดีโอผมนะครับเข้าไปสอยเลย วันนี้ก็ขอบคุณทาง Marvel อีกครั้งนะครับที่สนับสนุนส่งของสุดเฟี้ยวแบบนี้มาให้ผมนะครับรู้สึกแล้วของลูกชิ้นนี้น่าจะตกถึงมือน้องเจ้าจันแน่นอนเลยนะครับน้องเจ้าจันน้องเจ้าจันชอบชิ้นไหนที่สุดโลก
ชิ้นนี้
ไปหลบข้างล่างไหนชิ้นไหนมองไม่เห็น ไหนหลบข้างล่างทำไมเนี่ยฮะ
นี่คือมนุษย์พ่อลูกอ่อน
อืม ไหนชิ้นไหนดีอืมหนึ่งชิ้นที่ชอบที่สุด สองเลยเหรอ
ชอบสองชิ้นที่สุด
อืมของป้าป๋านี่ชอบทุกชิ้นเลยเพราะป้าป๋าคลั่งไคล้มาเวลมากชอบหมดเลยอะไรที่มาเวลได้หมดเลยฮะชอบกล่องเออเอากล่องไปถ้างั้น
แม่ชอบกล่อง กล่องสวย
อ่าโอเคเนี่ยแหละครับวิดีโอนี้มีเท่านี้เนาะอ่าไปน้องอาจารย์บอกว่าอยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้วเราไปเล่นกันต่อดีกว่าเนาะยังไงก็ฝากช่องป้าป๋าหน่อย
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง Infinity
อย่าพูดให้เต็มดิห้าห้าห้า
Infinity
Infinity
ห้าห้าห้า Infinity นะคะบ๊ายบาย
โอเค ช่องน้องเจ้าจันด้วยนะครับเจ้าจันทราก็มีเหมือนกันโอเคไปละบ๊ายบายกิ้ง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 โอเค เย่ไปเล่นกันวู้ ของมาเวลเต็มเลยชอบชอบชอบ